สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาผัดแตงใส่ไข่นะครับ ไข่เป็นไข่เป็ดเนาะพี่น้อง อ่ะ ใส่ผงนัว แล้วก็รสดีนะครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม อ่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะครับ นี่แหละพี่น้อง ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะครับ บ่ต้องหลาย เพราะว่าแตงมันหวานอยู่แล้ว นี่ล่ะพี่น้อง อาหารแบบบ้านๆนะครับมื้อนี้ เพราะว่าเด็กน้อยไปโรงเรียนเบิดแล้ว แล้วก็เปิดไฟให้แรงๆนะพี่น้อง เปิดไฟให้แรงเลย รอนะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อย ให้เข้าเครื่องเข้าขิงนะครับ เพราะว่าผัดแตงต้องใจเย็นแน่นะพี่น้อง แล้วก็รอนะครับ รอให้แตงสุกจักนิดนึง เพราะว่าผัดให้เข้าที่ก่อนนะครับ ให้เข้าเครื่อง แล้วก็รอให้แตงสุกนะครับ แล้วก็ผัดไปลดไฟลงนะครับ ลดไฟจากแรงก็ลดมาปานกลางเนาะพี่น้อง นี่ละอาหารพื้นบ้านนะครับพี่น้อง เป็นอาหารแบบกลางๆ ผู้เฒ่าก็กินได้ เด็กน้อยก็กินได้นะครับ อ่า ผัดเข้า ตอนนี้แตงก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับ แตงเริ่มนิ่มแล้ว ผัด สีสันเริ่มงามแล้วนะครับ สีสันเริ่มงามแล้ว แล้วก็ อ่ะ ตักใส่จานพร้อมรับประทานนะครับ พร้อมรับประทานเลยพี่น้อง อร่อยอร่อยหนึ่งจานนะครับเนี่ย แบบนี้